สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครัวลุงเอ แชแนล อีก อี พี หนึ่งครับผม วันนี้เป็นเมนูแกงหอยขมครับผม นี้เราก็ต้มแล้วแกะแล้วครับผมมาครับมาทำตามกันดูครับผม กะทิครับ เคี่ยวกะทิให้แตกมันครับ จะเคี่ยวต่อครับ จากนั้นก็แตกมันนะครับผม เราก็ใส่หอยครับ เราก็เติมน้ำปลาร้า ผงนัว เติมน้ำสักหน่อยครับ แล้วผักที่เราจะใส่ครับผม ก็มี ใบชะพูครับผมใบชะพูชะอม นี้รสเราก็ เดี๋ยวมาชิมตอนมีผักอีกรอบครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับผมทำเองชิมเอง เพราะลูกชายเป็นตากล้องอยู่ครับผม อยากให้ลูกชายชิม รสชาติ หอมหอมใบชะพูครับผม หอมใบชะพูชะอม แกงคั่วหอยขมครับผม ก็ฝากเลยครับผมช่องครัวลุงเอ แชแนล ครับผม มี YouTube Facebook แล้วก็ใน TikTok ครับผมสามช่องทางครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมว่าครัวลุงเอ แชแนล อี พี หน้าจะทำอะไรครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย